เสียงครวญเพลงบรรเลงร้องเลิน
ในทุกการแข่งขันที่ใช้คะแนนโหวตตัดสินเนี่ยนะคะ มันจะมีคำถามคลาสสิกที่เกิดขึ้นมาตลอดเลยในช่วงท้ายๆ
ครับผม
ใช่ไหมคะ ว่าแบบ เอ๊ะ ยังมีโอกาสพลิกไหมนะ จะมีดราม่าอะไรตอนท้ายหรือเปล่า
ลุ้นกันตลอด
แต่ว่าสำหรับบทวิเคราะห์ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยค่ะ จากข้อมูลเกี่ยวกับไทยรัฐ awards 2025 โดยเฉพาะกรณีของคุณต้นข้าวสุปยา ดูเหมือนว่าคำตอบมันจะชัดมากเลยนะคะว่า ยังไงก็ไม่พลิก
ใช้คำว่าฟันธงเลยก็ว่าได้ครับ
วันนี้เราเลยจะมาไล่ดูกันทีละประเด็นเลยค่ะ ว่าทำไมบทวิเคราะห์ถึงได้มั่นใจขนาดนั้น เราจะมาแกะรอยตัวเลขกันใน 2 สนามหลักๆ เลย
ครับ
ก็คือเกมในสาขาของตัวเอง แล้วก็เกมในภาพรวมระดับประเทศ ว่าสถานการณ์จริง ๆ เป็นยังไง แล้วตัวแปรที่ทุกคนพูดถึงตลอดอย่างคะแนน SMS เนี่ย มันจะเปลี่ยนเกมได้จริงหรอ
ใช่ครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจในบทวิเคราะห์นี้ก็คือ การที่เขามองข้อมูลแบบแยกส่วนกัน มันทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นมากเลย
อืม
ว่าความนิ่งในจุดหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าการแข่งขันทั้งหมดจะหยุดนิ่งตามไปด้วย แต่เป็นการชี้ให้เราเห็นเลยครับว่า สนามรบที่แท้จริง ที่เขาสู้กันจริง ๆ เนี่ยมันอยู่ตรงไหน
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่สนามแรกกันเลยดีกว่า ในสาขาของตัวเองคือ ลูกทุ่งหมอลำ อันนี้คือพอเห็นตัวเลขแล้วต้องบอกว่าตกใจนิดหน่อยเลย
ครับ
ข้อมูลล่าสุดบอกว่าคุณต้นข้าวสุปรียา หรือ TR80 เนี่ยนำเป็นอันดับหนึ่งด้วยคะแนน 1,138,834 คะแนน
1 ล้านกว่า
ใช่ค่ะ แต่จุดที่ทำให้ต้องขยี้ตาเลยก็คือ คะแนนของอันดับ 2 รหัส TR78 มีคะแนนอยู่ที่120,000 นิด ๆ เองค่ะ คือ 123,397 คะแนน
ครับ
ซึ่งนั่นหมายความว่าคะแนนมันทิ้งห่างกันอยู่มากกว่า 1 ล้านคะแนนเลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่100,000นะฮะ แต่เป็น1 ล้าน
1 ล้านคะแนนเต็มๆ อันนี้มันไม่ใช่แค่นำแล้วนะคะ แต่มันคือการทิ้งไปอีกโลกหนึ่งเลย
เป็นภาพที่ชัดมากครับ ใช้คำว่าทิ้งห่างแบบไม่เห็นฝุ่นเลยก็ว่าได้ และประเด็นนี้มันก็ไปเชื่อมกับเรื่องที่หลายคนอาจจะยังกังวลอยู่
เรื่อง SMS ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เรื่องคะแนนจาก SMS ที่จะมารวมตอนปิดโหวตวันที่ 31 ธันวาคม ที่หลายคนมองว่าอาจจะเป็นตัวพลิกเกมได้
ใช่ค่ะ ค่ะ แฟนคลับจะชอบพูดกันว่า อย่าเพิ่งนับศพทหาร แต่ห่างกันเป็นล้านแบบนี้มันยังมีความหวังอยู่อีกเหรอคะ
คือประเด็นที่บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็น แล้วมันก็สมเหตุสมผลมากก็คือ คะแนน SMS เนี่ยมันไม่ใช่ไพ่ตายของฝั่งคู่แข่งแค่ฝั่งเดียว
อ๋อ
มันไม่ใช่ว่าคะแนนปัจจุบันคือคะแนนออนไลน์ แล้ว SMS ทั้งหมดจะเป็นของอันดับ 2 ไม่ใช่แบบนั้นเลย
เข้าใจแล้วค่ะ
สิ่งที่ข้อมูลพฤติกรรมการโหวตบอกเราก็คือ ฐานแฟนคลับของคุณต้นข้าวเองเนี่ยเขาก็ทุ่มโหวตผ่าน SMS ไม่แพ้กัน เผลอๆอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำไปครับ
อ๋อ คือ SMS มันก็เป็นอีกสนามรบที่ทั้งสองฝั่งเขาสู้กันอย่างแล้ว ไม่ได้เป็นคะแนนพิเศษที่จะโผล่มาช่วยใครคนใดคนหนึ่ง
ถูกต้องครับ ดังนั้นการที่อันดับ 2 จะไล่แซงได้เนี่ยไม่ใช่แค่ต้องมี SMS มากกว่านะฮะ แต่ต้องมากกว่าในระดับที่เรียกว่า ปรากฏการณ์
โอ้โห
ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนวิ่งมาราธอนที่คนหนึ่งนำไปแล้ว 30 กิโลเมตร
ค่ะ
ในขณะที่อีกคนเพิ่งจะผ่านหลัก 15 กิโลเมตร ต่อให้คนที่ตามอยู่จะเร่ง speed แค่ไหนในช่วงท้าย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ
ภาพชัดมากเลยค่ะ
ด้วยเหตุนี้บทวิเคราะห์เลยสรุปค่อนข้างชัดเจนว่าเกมในสาขานี้ปิดไปเรียบร้อยแล้วครับ
พอเห็นภาพแบบนี้แล้วก็เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมเขามั่นใจขนาดนั้น เอาล่ะ ในเมื่อเกมในสาขาตัวเองดูจะแน่นอนแล้ว มันก็เลยกลายเป็นการแข่งขันอีกรูปแบบหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จากที่ต้องสู้เพื่อชนะในสาขา ก็กลายเป็นสู้เพื่อตำแหน่งสูงสุดในภาพรวมระดับประเทศแทน แล้วสถานการณ์ในสนามใหญ่นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตรงนี้แหละครับ คือสนามรบที่แท้จริงที่แบบ ขับเคี่ยวกันดุเดือดทุกวันเลย
อืม
การแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่ง top 3 ที่มีคะแนนโหวตสูงสุดจากทุกสาขารวมกัน
ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดตามข้อมูลนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ อันดับหนึ่งคือสาขา Rising Star คุณฝ้ายพีรยา คะแนนอยู่ที่ 1,543,221 คะแนน
ครับ
อันดับ 3 คือสาขาคู่จิ้นหญิงหญิง คุณฟรีนกับเบกกี้ มีคะแนน 1,153,567 คะแนนค่ะ
ครับผม
และอันดับ 2 ก็คือสาขาลูกทุ่งหมอลำคุณต้นข้าวสุปรียา คะแนนอยู่ที่ 1,138,824 คะแนน
จะเห็นได้ชัดเลยว่าจุดที่เดือดที่สุดคือการต่อสู้ระหว่างอันดับ 2 กับ 3
ใช่เลยค่ะ
คะแนนของคุณต้นข้าวกับคุณฟรีนเบกกี้คือ ห่างกันแค่หลักหมื่นต้นๆ เท่านั้นเอง
หมื่นต้นๆนี่ถือว่าน้อยมากเลยนะคะสำหรับคะแนนรวมหลักล้าน
น้อยมากครับ คือภาพที่เราเห็นมาตลอดหลายวันเนี่ย คือมีการสลับตำแหน่งกันแทบจะรายวันเลยครับ วันนี้คนหนึ่งนำพรุ่งนี้คนแซง
โอ้โห
นี่คือการต่อสู้ของจริง ที่แสดงให้เห็นพลังของแฟนคลับที่แข็งแกร่ง แล้วก็ทุ่มเทกันแบบสุดๆ ทั้งสองฝั่งเลย
เหมือนดูมวยคู่เอกเลยนะคะ ผลัดกันรุกผลัดกันรับตลอดเวลา และสำหรับอันดับหนึ่งล่ะคะ คุณฝ้ายพิรยาที่นำอยู่ประมาณ 400,000 คะแนน 400,000 นี้ก็ฟังดูเยอะมากนะคะ แต่ในสงครามแฟนคลับแบบนี้มีโอกาสพลิกไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือในทางทฤษฎีเนี่ยทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ แต่สิ่งที่ทำให้สถานการณ์นี้มันต่างออกไปคือพลวัตของการแข่งขัน
พลวัต
ครับ
คือไม่ใช่แค่คุณฝ้ายนำอยู่ 400,000 คะแนน แต่ต้องดูด้วยว่าอันดับ 2 กับ 3 เองเขาก็ไม่ได้หยุดนิ่ง เขาก็เก็บคะแนนเพิ่มทุกวันเหมือนกัน
อ๋อ คือทุกคนวิ่งไปข้างหน้าหมด
ใช่ครับ ดังนั้นการจะลดช่องว่าง 400,000 คะแนนได้เนี่ย มันต้องอาศัยสิ่งที่บทวิเคราะห์เรียกว่า แรงส่งพิเศษที่ผิดปกติจริง
แรงส่งพิเศษนี่หมายถึงอะไรครับ ต้องมีอีเวนต์ใหญ่ ๆ หรือการระดมทุนครั้งมโหฬารอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
ๆ ประมาณนั้นเลยอาจจะต้องมีโปรเจกต์ที่จุดกระแสให้เกิดการโหวตแบบถล่มทลายในเวลาสั้นๆ ซึ่งพอไปดูข้อมูลตอนนี้เนี่ยยังไม่เห็นสัญญาณของแรงส่งขนาดนั้น
อืม
ในขณะที่ทั้ง 3 อันดับก็ยังเดินหน้าเก็บคะแนนไปเรื่อยๆ ในอัตราที่ค่อนข้างคงที่ ช่องว่าง 400,000 คะแนนเลยยังเป็นกำแพงที่สูงมากอยู่
เข้าใจแล้ว ภาพรวมตอนนี้ก็คือ อันดับหนึ่งค่อนข้างจะปลอดภัย อันดับ 2 กับ 3 ก็สู้กันดุเดือด แต่การต่อสู้นี้มันก็นำมาสู่ประเด็นที่น่าสนใจมากที่บทวิเคราะห์ชี้ไว้เหมือนกัน ซึ่งหลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลย
นั่นก็คือ รางวัลใหญ่สำหรับ top 3 นั้นมีมูลค่าเท่ากัน
ใช่เลยครับ ประเด็นนี้เปลี่ยนมุมมองการแข่งขันไปเลย
จริงค่ะ
คือไม่ว่าจะจบที่อันดับ 1 2 หรือ 3 ทุกคนจะได้รับรางวัลระดับประเทศ ระดับโลกเหมือนกันหมดเลยครับ
ทั้งขึ้นบิลบอร์ดที่ times square ขึ้นปกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ แล้วก็ขึ้นจอดิจิตอลที่ MBK
ใช่ครับ
แปลว่าที่เราเห็นว่าเขาสู้กันแทบเป็นแทบตายระหว่างอันดับ 2 กับ 3 เนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่การสู้เพื่อรางวัลที่ต่างกัน แต่เป็นเรื่องอื่น
ถูกต้องครับ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่ มันหมายความว่า การต่อสู้ระหว่างอันดับ 2 กับ 3 ไม่ใช่การสู้เพื่อรางวัลที่มีมูลค่าต่างกันอีกต่อไป
อืม
แต่เป็นการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของตำแหน่งเสียมากกว่า
อ๋อ
คือเมื่อรางวัลที่จับต้องได้ มันการันตีแล้วสำหรับ top 3 เนี่ย การต่อสู้ที่เหลืออยู่ มันคือสงครามจิตวิทยาระหว่างแฟนคลับล้นๆเลย
เป็นการประกาศศักดา เป็นการส่งข้อความว่าเราพาคนที่เรารักมาถึงจุดนี้ได้อะไรแบบนั้น
ใช่เลยครับ
เป็นการตีความที่ลึกซึ้งมากค่ะ คือมันสะท้อนให้เห็นว่าพลังของแฟนคลับมันไปไกลกว่าเรื่องรางวัลแล้ว แต่มันคือการสร้างตัวตน สร้างความภูมิใจ แล้วก็แสดงพลังของ community ให้เห็น
ใช่ครับ มันคือการบอกเล่าเรื่องราวความทุ่มเทของพวกเขาที่มีต่อศิลปิน ว่าพร้อมจะสู้เพื่อไปอยู่ในจุดที่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้ว่าผลตอบแทนในเชิงรูปธรรมอาจจะไม่ได้ต่างกันเลยก็ตาม
เป็นเรื่องของ passion ล้วนๆเลยนะคะ ทีนี้พอการต่อสู้มันเข้มข้นขนาดนี้ ความเสี่ยงเดียวที่เหลืออยู่ ซึ่งน่าจะเป็นฝันร้ายที่สุดของแฟนคลับเลย ก็คือการหลุดจาก top 3 แล้วอันดับ 4 ตามมาใกล้แค่ไหนคะ
บทวิเคราะห์ให้ตัวเลขที่ค่อนข้างจะทำให้แฟนคลับ top 3 สบายใจได้เลยครับ
หรอคะ
ครับ อันดับ 4 ปัจจุบันคือสาขาคู่จิ้นชายชาย มีคะแนนอยู่ที่ 522,685 คะแนน
502,000
ครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับอันดับ 3 ที่มีคะแนนมากกว่า 1.1 ล้าน ช่องว่างตรงนี้ห่างกันมากกว่า 600,000 คะแนนครับ
600,000 คะแนน โอ้โห นั่นมันมากกว่าช่องว่างระหว่างอันดับ 1 กับ 2 อีกนะคะ
ใช่ครับ เป็นช่องว่างที่กว้างมาก และนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดของพลวัตการแข่งขันนี้เลยครับ
ค่ะ
การต่อสู้กันเองอย่างดุเดือดระหว่างอันดับ 2 กับ 3 เนี่ย มันกลายเป็นกำแพงป้องกันอันดับ 4 ไปในตัวโดยอัตโนมัติ
อ๋อ เป็นอย่างนั้นไป
ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนแข่งจักรยานทางไกล คุณฝ้ายคือคนที่ปั่นฉีกหนีเดี่ยวออกไป
ค่ะ
ส่วนคุณต้นข้าวกับคุณฟรีนเบกกี้คือ2คนที่หนีออกมาจากกลุ่มใหญ่ แล้วก็มาปั่นไล่บี้ผลัดกันนำอยู่2คน การที่ทั้งคู่เร่งความเร็วสู้กันเอง มันก็ยิ่งทำให้ระยะห่างจากกลุ่มใหญ่ข้างหลังยิ่งมากขึ้นไปอีก
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากค่ะ แปลว่าการที่อันดับ 2 กับ 3 สู้กัน มันกลับเป็นผลดีในแง่ของการการันตีพื้นที่ top 3 ให้เหนียวแน่นยิ่งขึ้นไปอีก
นั่นคือกลไกของมันเลยครับ ดังนั้นความเป็นไปได้ที่อันดับ 4 จะแทรกขึ้นมาได้เนี่ย บทวิเคราะห์ใช้คำว่าแทบเป็นศูนย์เลยทีเดียว
โอ้โห
เว้นแต่จะเกิดเหตุการณ์ผิดธรรมชาติทางคะแนนขึ้นมาจริงๆ เช่น อันดับ 2 และ 3 หยุดโหวตไปดื้อๆพร้อมกัน ซึ่งในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้เลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดนี้กันหน่อย จากการเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดเนี้ย บทวิเคราะห์ก็เลยสรุปออกมาได้ว่า 1. เกมในสาขาลูกทุ่งหมอลำของคุณต้นข้าวปิดเกมไปแล้ว
ครับ
2. เกม top 3 ภาพรวม อันดับ 1 ค่อนข้างปลอดภัย แต่ยังมีการลุ้นสลับอันดับที่ 2 กับที่ 3 กันอย่างดุเดือดได้ตลอด
ดูเดือดมาก
และ 3. โอกาสที่จะหลุดจาก top 3 นั้นน้อยมาก เพราะการแข่งขันกันเองของอันดับ 2 กับ 3 ได้สร้างกำแพงคะแนนที่สูงมากทิ้งห่างอันดับ 4 เอาไว้
ถูกต้องครับ
และทั้งหมดนี้ก็วนกลับมาที่พาดหัวของบทวิเคราะห์ที่เราคุยกันตอนแรกเลยค่ะ ยังไงก็ไม่พลิก ซึ่งดูเหมือนว่าตัวเลขทั้งหมดจะสนับสนุนข้อสรุปนี้อย่างแข็งแรงมาก
ใช่ครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้มันเล่าเรื่องพลังของแฟนคลับได้เป็นอย่างดีเลย แต่มันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามที่น่าขบคิดต่อนะครับ
ๆ ค่ะ
ซึ่งเราก็ได้คุยกันไปบ้างแล้วว่า ในเมื่อรางวัลสำหรับตำแหน่งสูงสุดนั้นเหมือนกันหมด การต่อสู้ที่ดุเดือดเพื่อแย่งชิงอันดับ 2 กับ 3 เนี่ย แท้จริงแล้วมันสะท้อนถึงอะไรสำหรับกลุ่มแฟนคลับและตัวศิลปินเอง
อืม
มันเป็นเรื่องของตัวเลขที่จับต้องได้ หรือมันเป็นเรื่องของการประกาศถึงความทุ่มเท ความเป็นปึกแผ่น และการสร้างเรื่องราวของชุมชนที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวรางวัลกันแน่
น่าคิดมากค่ะ
บางทีการเดินทางและการต่อสู้ร่วมกันครั้งนี้ อาจจะเป็นรางวัลที่แท้จริงไปแล้วก็ได้ครับ
สนุกมากขอบพระคุณมากๆนะคะพ่อพ่อแม่จ๋าอย่าลืมนะคะไปโหวตในไทยรัฐทีวีนะคะได้ดูหรือเปล่าได้ดูไหมคะดูเนาะไปโหวตด้วยนะจ๊ะฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วยถ้าพ่อแม่ที่พอมีกำลังนะคะก็ช่วยกันเข้าไปโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กน้อย ลูกสาวของพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณมากๆ ลาไปก่อนจ้า
ฝากไมตรีรักนิรันดรนครชัยศรี บ้านเมืองที่เคยหลับนอนโปรดลองดูความหลังครั้งก่อนอย่าลืมนคร ชัยศรี